มาสุดหล่อล้อเวลต้องคันนี้เลยเชฟโรเลตปี สองพันสิบเก้า จัดทรงลงล้อมาให้แล้วใส่ล้อเวลมารัดมันด้วยยาง สองสี่ห้า สี่ห้าสิบแปด เป็นไง คันนี้จัดทรงมาให้แล้วนะ บอกเลยหล่อๆสวยๆเลยเชฟโรเลตนะของแรของหายากต้องคันนี้เลยเนี่ย แอล ที เป็นไงดูทรงวัยรุ่นบอกเลยแบบวัยรุ่นชอบอ่ะจัดมาให้วัยรุ่นเลยเนี่ยคลิปเนี่ยดูภายในกันหน่อย เป็นไงสีดำหล่อๆสวยๆใหม่ๆเบาะเคอร์กี้คู่หน้ากระจกนี่ half square ใส่มาให้แล้ว แต่ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเปลี่ยนให้แต่แต่บอกไว้ก่อนนะ แอบมีของเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามีของอะไร อยากโชว์ไม่มีอะไรหรอกบังอ่ะบังไม่มีอะไรมากบังอยากโชว์ของแค่นั้นเลยบังมาสายนี้เป็นไงชุดอินเตอร์ครบชุดกองหัวเห็ดสวยๆ อุด อี จี อาร์ มาบอกเลยรถซิ่ง remap อีกหนึ่งคัน ใครอยากได้รถซิ่งแบบนี้นะ ตี๋ร้อยเดียวเรามีให้เลย บอกเลยคันนี้ผ่อนแค่ ห้าพัน ตลอดสัญญานะ ใครสนใจนะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้บังหน่อย ทักมาคอมเมนต์มาหาบังหน่อยว่าบังอยากได้เชฟคันเนี้ยที่บังรีวิวอ่ะจัดให้หน่อยเดี๋ยวบังจัดให้เลย อยากได้อะไรบอกออกรถร้อยเดียวพอใครอยากได้นะคอมเมนต์มารัวๆเดี๋ยวบังนิดจัดให้